สวัสดีค่ะต้อนรับผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการสภาชาวบ้านค่ะรายการสดนะคะที่เปิดโอกาสให้ผู้ชมทางบ้านค่ะร่วมแสดงความคิดเห็นได้ค่ะแน่นอนค่ะแขกรับเชิญคนเดิมเช่นเคยค่ะอาจารย์ วิโรจน์ อาลีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เป็นยังไงคะบรรยากาศคะอาจารย์เหมือนฝนจะตก
เหมือนฝนจะตกแต่กลางวันร้อนมาก
ใช่ค่ะวันร้อนมากนะคะอากาศร้อนมากจริงๆค่ะช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าเรื่องของฝนฟ้าอากาศนะคะแผ่นดินไหวนี่เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะอาจารย์ล่าสุดนะคะแผ่นดินไหวที่แม่สรวยเชียงรายนะคะต้องบอกค่ะว่าทำให้ตื่นตระหนกกันพอสมควร
ใช่ครับเมื่อเช้าวันนี้นะตีห้าสามสิบสองนาทีนะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณตีห้าครึ่งนะรุ่งสางนะคะก็บอกว่าแรงสั่นสะเทือนนะคะสามารถนะคะวัดนะคะได้ถึงต้องบอกว่าเยอะเหมือนกันนะคะอาจารย์
ครับผม ครับผม
โดยมีความลึกถึงห้ากิโลเมตรด้วยกันนะคะแล้วก็ขนาด สามจุดเก้า ตามมาตราริกเตอร์นะคะรู้สึกหวั่นไหวได้ทั้งเชียงรายเลย
มาตราริกเตอร์ ครับผมครับผมก็คือเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบริเวณอำเภอแม่สรวยนะครับจังหวัดเชียงรายแต่ว่าในเขตอำเภอเมืองก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนครับผม
ค่ะ ในแม่สวย อ่าในแม่สวยนะคะอาจารย์ค่ะ
อ่าแม่สวยขออภัยฮะครับ
นอกจากนี้เองค่ะอาจารย์เขาบอกว่าตอนนี้นะคะมีการเตือนภัยหลายส่วนด้วยกันค่ะแต่ว่าส่วนของการเตือนภัยวันนี้ค่ะต้องบอกค่ะว่าเรารีบติดต่อนะคะได้รับเกียรติจากปภนะคะป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะที่ต้องบอกว่าคุยกับเราทุกครั้งนะคะท่านผอ.นิรัตน์อยู่ในสายหรือยังคะ ยังนะคะตอนนี้ต่อสายท่านผอ.นิรัตน์นะคะวันนี้ค่ะอาจารย์ต้องจะมีการพูดคุยนะคะกับท่านผอ.นิรัตน์ค่ะถึงเรื่องของการเตรียมพร้อมนะคะและล่าสุดค่ะหลายคนบอกว่าเวลาแผ่นดินไหวปุ๊บจะมีรอยแยกรอยเลื่อน
อ่าใช่ครับ
อย่างนี้แหละค่ะอาจารย์จะต้องมีการเตรียมพร้อมกันยังไงและที่สำคัญค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะเราเคยพูดกันแล้วว่าเวลามีแผ่นดินไหวนั้นเราควรต้องปฏิบัติตนยังไงต
อ่าใช่ครับ
้องถามท่านผอ.อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะคะอาจารย์ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะอาจารย์
นะฮะแต่
หกจุดสาม ตามมาตราริกเตอร์เนี่ยเขาบอกว่าเยอะนะก็พอๆกับครั้งที่แล้วไหมคะอาจารย์
โอ้คราวที่แล้วหกกว่านะอาจารย์คราวที่แล้ว หกจุดสาม นะครับ
หกจุดสาม
หกจุดสาม เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมานะครับและหลังจากนั้นก็เกิด
ค่ะ ใช่ค่ะ
after shock อย่างต่อเนื่องนะครับ หนึ่งพันสามร้อยครั้งนะฮะคือ
ใช่ค่ะ ใช่
สามจุดเก้า ริกเตอร์เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายมากนะครับแต่สำหรับบ้านเรือนที่ ปลูกไม่ได้แข็งแรงเนี่ยนะครับก็อาจจะมีปัญหาได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะคะเขาบอกนะคะว่าให้เฝ้าระวังนะคะน้ำป่าไหลหลากค่ะหรือว่าดินสไลด์นะคะดินโคลนถล่มค่ะโดยเฉพาะที่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะของพื้นดินอันจะเกิดแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้น
อืม ใช่ ใช่เพราะช่วงนี้มีหน้าฝนด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
หน้าฝนเนี่ยค่ะเขาบอกว่าหลายอย่างเนี่ยเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ทราบเลยเพราะว่าการตัดไม้ทำลายป่าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะอาจารย์ทำให้หน้าดินน่ะหายไปเยอะนะคะแล้วก็ต้นไม้เนี่ยที่เป็นรากแก้วต้นไม้สมัยก่อนจะมีรากแก้วลึกๆใช่ไหมคะตอนนี้คือไม่มีแล้ว
อืม ครับผม ใช่ครับ อ่ามันก็เป็นต้นใหม่ๆด้วยที่ปลูกกันนะฮะครับ
อ่า ใช่ค่ะมันก็จะเป็นต้นใหม่ๆนะคะอ่ะสำหรับทางด้านของสายท่านผอ.นิรัตน์นะคะก็รอกันสักครู่นะคะอาจารย์เรามาดูข่าวที่สองกันก่อนดีค่ะอาจารย์ข่าวที่สองนะคะเขาบอกว่าทางสิบสี่จังหวัดภาคใต้นะคะตอนนี้มีการเตือนภัยแล้วค่ะก็แน่นอนว่าเชียงรายเนี่ยพื้นที่ดินถล่มนะคะแต่ภาคใต้สิบสี่จังหวัดค่ะเขาเตือนเหมือนกันค่ะว่าน้ำป่าอาจจะไหลหลากได้ค่ะอาจารย์
อ่า อาจะไหลหลากนะครับก็คือคุณสมหมายเตชวานนะฮะผู้ตรวจการ
ค่ะ
ผู้ตรวจราชการกรมทรัพยากรธรณีนะครับก็บอกว่าเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยมีฝนตกเยอะนะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มีน้ำฝนเกินหนึ่งร้อยมิลลิเมตรเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าดินถล่มได้ก็อยากให้เฝ้าระวังเอาไว้นะครับในพื้นที่สิบสี่
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ในสี่สิบ
จังหวัดครับผม
ค่ะ อาจารย์คะตอนนี้สายพร้อมแล้วนะคะ
อ่าครับ
อ่ะท่านผอ.นิรัตน์อยู่ในสายนะคะ ท่านผอ.คะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนิรัตน์ ผอ.ศูนย์อำนวยการบรรเทาสาธารณภัยกรมป้องกันครับ
โอ้ ต้องขอรบกวนท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ เวลาเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวนะคะ
ครับยินดีครับ
ต้องรบกวนท่านหน่อย ท่านคะ ตอนนี้ค่ะ ต้องบอกว่าที่แม่สวยเกิดแผ่นดินไหวอีกแล้วมีความรุนแรงหรือว่าความน่ากลัวหรือต้องระวังยังไงบ้างคะ
ครับ อ่าต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับอ่าทางกรมป้องกันเนี่ยรับข้อมูลเรื่องของการวัดความสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวเนี่ยจากกรมอุตุนะครับ
ค่ะ
ใช้ข้อมูลทางวิชาการเป็นหลัก
ค่ะ
อ่าเลือกนับจากเกิดแผ่นดินไหว earthquake เนี่ยนะเมื่อวันที่ห้าพฤษภานะครับ
อ่าครับ
ค่ะ
ที่เราว่ารุนแรงของเราเนี่ย หกจุดสาม
ค่ะ
ริกเตอร์
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเขาเรียกแผ่นดินไหวตามมา หรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า after shock นะครับ
ค่ะ
นับถึงหกโมงเช้าวันนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปด ครั้ง
อืม
ค่ะ
ถามว่าแรงไม่แรงก็ส่วนใหญ่ทุกครั้งนะครับ เบากว่าเมื่อครั้งแรกที่ห้าพฤษภานะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถามว่าทำไมวันนี้เช้าเราถึงตื่นตื่นเต้นกันหน่อย ตื่นตกใจกันหน่อยว่าว่า
อืม
ค่ะ
after shock ครั้งนี้มีมีขนาดความรุนแรง สี่จุดแปด ริกเตอร์นะฮะ
ค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งไอ้ after shock พันกว่าครั้งที่เราเราวัดกันมาเนี่ย ตัวกรมอุตุวัดมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในระดับต่ำกว่าสี่ลงไปนะครับ
อืม
อ๋อ ค่ะ
พันกว่าครั้งเนี่ยอยู่ระดับต่ำกว่าสี่ลงไป
ค่ะ
ไอ้ สี่จุดศูนย์ ริกเตอร์ขึ้นมาเนี่ยมีประมาณร้อยร้อยนิดๆนะครับร้อยร้อยสิบห้าครั้งนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่เราวัด เพราะฉะนั้นเมื่อเช้า สี่จุดแปด ริกเตอร์เนี่ยก็ถือว่าถามว่าแรงไหม ถ้าโดยเฉลี่ย หนึ่งพันสองร้อย กว่าครั้งเนี่ยครั้งนี้ถือว่าอยู่ในระดับแรงหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ได้รุนแรงเท่ากับเมื่อครั้งเกิดแผ่นดินไหวเมื่อ
อืม
ห้า พฤษภาครับ
ครับถ้า สี่จุดแปด ริกเตอร์นี่ไม่ทราบว่าความเสียหายนี่น่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างครับ
นัดเมื่อเช้านี้นะครับ สี่จุดแปด ริกเตอร์เนี่ยท่านอธิบดีกรมป้องกันเนี่ยได้ให้ปภจังหวัด
ครับ
แล้วก็ศูนย์ปภเขตที่เชียงรายเนี่ยตรวจสอบพื้นที่ทุกอำเภอที่เป็นพื้นที่เสี่ยงนะครับ เราตรวจสอบตั้งแต่เช้าจนกระทั่งถึงเย็นอีกรอบเนี่ยไม่พบความเสียหายนะครับ
ครับอ๋อครับ
ในนี้นี่คือคือนี่คือคำตอบว่า สี่จุดแปด ริกเตอร์เนี่ยเกิดความเสียหายไหมผมต้องต้องเรียกว่าไม่ไม่ไม่เกิดความเสียหายนะครับ
ครับผม
ค่ะ
ยังไม่มีรายงานความเสียหาย
ค่ะ
ครับ
ตรงนี้เองค่ะที่หลายคนบอกว่าต้องมีการเตรียมตัวนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมค่ะ ท่านผอ.ค่ะ จะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมยังไงบ้างคะ เพราะว่าประชาชนหลายคนที่บอกว่าอยู่ในพื้นที่ก็ต้องบอกว่าใจตุ้มๆต่อมๆนะคะ งานนี้
ครับ ก็เตรียมเตรียมพร้อมเลยคือแผ่นดินไหวเนี่ยเราเราไม่สามารถคาดเดาได้เขาจะเกิดวินาทีไหนใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่สิ่งที่เราเราน่าจะทำได้ก็คือการการเตรียมพร้อมในเรื่องของอย่างเช่นถ้าบอกแผ่นดินไหวแล้วบ้านเรือนจะพัง
อืม
ค่ะ
อ่ามันมันก็จะพังเฉพาะบ้านที่ไม่แข็งแรงนะครับสิ่งที่เราสามารถทำได้เท่าที่ทำได้ณเวลานี้ก่อนที่แผ่นดินไหวอาจจะเกิดเนี่ยก็คือทำให้บ้านเรือนของเราแข็งแรงครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับไอ้ประเภท
ทำให้บ้านเรือนแข็งค่ะ
บ้านที่แบบใช้ใช้เสาสำเร็จใช้ตะปูตีตอกเสาแล้วก็อิฐบล็อกก่อง่ายๆแล้วก็ปูนฉาบกบลบรอยเนี่ยโดยที่ไม่ไม่ได้แข็งแรงแต่ต้นเราก็รู้กันอยู่แล้วเนี่ยอันนี้
อืม
ครับผม
ก็คงจะที่จะ ต้องปรับเปลี่ยนแล้วก็เราเราจะไม่ทำแบบนั้นแล้วอะไรนี้เป็นเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือ
ครับท่านนิรักษ์ครับ ตั้งแต่
ทำให้บ้านเรือนแข็งแรงขึ้นเพื่อที่จะรับแรงสั่นไหวได้มากขึ้นนะครับในนี้เป็นต้นนะครับ
ครับผมตั้ง ครับผมตั้งแต่การแผ่นดินไหวที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าท่านได้ออกไปดูเนี่ยเห็นว่าชาวบ้านเขามีการปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของบ้านให้มีความแข็งแรงมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ครับ ต้องเรียนว่าผมผมผมไปดูบ่อยนะครับโดยเฉพาะช่วงเดือนเดือนพฤษภาเดือนแรกที่ที่ที่เกิดแผ่นดินไหวนี่ก็พบบ้านที่
ค่ะ
เสียหายตั้งแต่วันแรกก็มีจำนวนหนึ่งไม่มากนะครับแต่
อืม ค่ะ
ครับ
หลังจากที่ after shock บ่อยๆเขาก็จะค่อยๆเสียค่อยๆร้าวนะครับ
ค่ะ
ถามว่าเยอะไหมก็ ต้องต้องทุบทิ้งเนี่ยที่ทางวิศวกรเขากากบาทแดงก็เยอะนะครับเยอะก็คือจำนวนนี้ก็รื้อรื้อถอนออกไปเลย
ครับ ครับ
ปรับปรุงก็คือโดยการรื้อถอนไม่ให้มันเกิดอันตรายขึ้นไม่ไม่เสี่ยงไม่ไม่ทนที่จะใช้อะครับท่านครับ
ค่ะ ค่ะก็รื้อ
อ่า
แล้วก็ทำให้มันแข็งแรง
ถอนและสร้างใหม่เลยใช่ไหมคะ
รื้อรื้อถอนแล้วสร้างใหม่
ครับ
ค่ะ
สร้างให้แข็งแรงตามที่วิศวกรเขาแนะนำคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีวิศวกรลงไปเยอะมากทั้งของ
ครับผม
ค่ะ
ทางราชการและของทางวิศวกรรมสถานในประเทศไทยก็ลงไปเยอะมากครับ
ค่ะ ท่านผอ.คะหลายคนบอกว่าบางคนไม่กล้าจะทิ้งบ้านเรือน
ไม่ให้คำแนะนำครับ
ไม่กล้าจะทุบบ้านเรือนทิ้งอย่างนี้นะคะ เป็นต้นนะคะ อย่างนี้เองถ้าสมมุติเขาไม่ไม่ทุบทิ้งหรือไม่ก่อสร้างใหม่เนี่ย
อืม
ทางด้านปภ.จะมีการชี้แจงกับชาวบ้านเหล่านั้นยังไงบ้างคะ
อ่าต้องต้องเรียนว่า เมื่อเกิดแผ่นดินไหวห้าพฤษภานั้น
ค่ะ
ชาวบ้านรู้ถึง
อืม
รู้ถึงผลกระทบรู้ถึงฤทธิ์ของแผ่นดินไหวเลยนะครับว่าถ้า ทนอยู่ต่อไปเนี่ยบ้านที่พังลงมาโดยที่เราไม่ได้ตั้งเนื้อตั้งตัวเนี่ยจะเป็นอย่างไรเพราะเขาเห็นบ้านของเพื่อนบ้านบางหลังหลายๆหลังเนี่ย
ค่ะ
พังลงมาเหมือนล้มทั้งยืนนะครับเขาเห็นเยอะที่ผมไปดูนะครับ
ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านเนี่ยเชื่อ เชื่อไหมไม่ไม่ต้องเชื่อทางเจ้าหน้าที่ทั่วไปนะครับให้เชื่อวิศวกรตรงนี้เขาจะบอกเลยตามหลักความแข็งแรงของวิศวกรรมโครงสร้างเขาบอกปุ๊บชาวบ้านส่วนใหญ่เชื่อและทำตามครับท่านครับ
ครับผมนอกจากนี้รู้สึกว่าในตามเนื้อข่าวเนี่ยบอกว่าช่วงนี้ทางภาคเหนือมีฝนตกอย่างหนักนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ทราบว่ามันมี ผลกระทบอะไรไหมครับต่อ การแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะทำให้ยิ่งฝนตกลงมาหนักๆเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาอย่างอื่นตามมาด้วยไหมครับ
ดินทรุดลอย้รั่วค่ะ
ต องเรียนว่า ฝนตกหนัก ไม่น่าจะทำให้เกิดแผ่นดินไหวไม่มีผลนะครับแต่แผ่นดินในทางกลับกันแผ่นดินไหว
ค่ะ
ที่ไหวแรงๆ หกจุดสาม เมื่อ ห้า พฤษภานั้น
ค่ะ
ทางนักธรณีวิทยาที่เราคุยกันนะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเลื่อนของหน้าดินของชั้นผิวดินกับ กับ กับชั้นใต้ดินเนี่ยนะครับเป็นมีความเป็นไปได้ ซึ่งถ้าหากเกิดฝนตกหนัก เราก็ฟังทางธรณีวิทยาเนี่ยก็อาจมีมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างมากกว่าเดิมนะครับใช้คำว่ามากกว่าเดิมที่จะเกิดดินเลื่อนไหลได้ได้สูงกว่าช่วงเกิดก่อนเกิดแผ่นดินไหวครับ
ค่ะท่านผอ.คะเราจะเห็นว่าหลายครั้งเกิดเหตุแผ่นดินไหวนะคะจะเป็นทางด้านของภาคเหนือเชียงรายนะคะเชียงรายเป็นต้นเนี่ยค่ะตอนนี้ค่ะจะมีการกระจายเราสามารถตรวจสอบได้ไหมคะว่ากระจายไปพื้นที่รอบๆภาคเหนือกี่จังหวัดคะ
แผ่นดินไหวจะเป็น อยู่ในพื้นที่ที่เป็นแนวรอยเลื่อนนะครับ
ค่ะ
ต้องใช้คำว่ารอยเลื่อนที่มีพลังอันนี้เป็นศัพท์ของทางธรณีวิทยานะครับซึ่งเขาจะระบุพื้นที่ชัดเจนเลยมีอยู่ที่ไหนบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีไม่ได้มีทั่วประเทศไทยนะครับแต่เป็นบางที่แล้วก็เรื่องของคำถามที่สองก็คือเราตรวจสอบได้ไหมต้องเรียกว่าตรวจสอบได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้หน่วยงานที่มีเครื่องไม้เครื่องมือและระบบในการตรวจสอบก็มีทั้งกรมอุตุนิยมวิทยาของสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินไหวแล้วก็ของทางกรมทรัพยากรธรณีอย่างน้อยก็สองหน่วยงานนี้นะครับที่
ค่ะ
ของไทยเนี่ยที่มีการตรวจตรวจตรวจสอบการเกิดแผ่นดินไหวตลอดทุกวินาทีเขาติดตามอยู่นะครับ
ค่ะท่านผอ.นิรัตน์คะจะมีพื้นที่เป็นพิเศษไหมคะที่จะได้ฝากเตือนประชาชนค่ะในจังหวัดต่างๆมีจังหวัดไหนบ้างไหมคะที่จะสามารถบอกได้ว่ามีรอยเลื่อนที่มีพลังเนี่ยค่ะ
อืม
โดยโดยเฉพาะภาคเหนือนะครับที่ว่าเขาก็จะมีรอยเลื่อนมีพลังของเขาอยู่หลายรอยนะครับแต่ว่าทางทางในรายละเอียดเนี่ยต้องอยากจะให้ทางกรมทรัพยากรธรณีเขาเป็นผู้ระบุเขาจะชำนาญกว่าผมนะครับของของเราเนี่ยเราเราเอาข้อมูลและคำเตือนของทางกรมทรัพยากรธรณีกรมอุตุเนี่ยมาประกอบการเตือนแล้วก็คำแนะนำในการใช้ชีวิตอยู่อย่างมีความสุขอย่างไรในในในพื้นที่ที่เขามีรอยเลื่อนแผ่นดินไหวนะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
ครับ
ที่ผ่านมานั้นถ้า ถ้าเราเตรียมตัวอย่างเช่นบ้านเรือนให้แข็งแรงนะครับผมว่าเราก็น่าจะอยู่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเมืองไทยไม่ได้ไหวถึงขนาดแบบ
ครับ
อย่างที่เกิดที่ญี่ปุ่นหรือยิ่งยูนนานของจีนอย่างนั้นไม่เราไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ค่ะท่านผอ.คะถามเพิ่มอีกสักนิดค่ะในส่วนของสมมุตินะคะว่าหลายคนเนี่ยที่อาจจะไม่เคยดูรายการมาก่อนหน้านี้นะคะอยากจะทราบว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวขณะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยค่ะถ้าสมมติเราอยู่ในบ้านเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงคะ ควรจะรีบออกนอกบ้านไหมควรจะวิ่งให้ไกลจากบ้านยังไงบ้างคะท่านเคยอธิบายไว้ครั้งหนึ่งแล้วนะคะอาจารย์
ได้ได้ครับ
ค่ะ
คือแผ่นดินไหวนั้นถ้าถ้าเกิดไม่รุนแรงอย่างบอก สี่จุดแปด เรื่อยๆเรารู้สึกสั่นไหวก็ยังไม่ยังไม่ทันต้องทำอะไรก็เดี๋ยวสักพักก็สงบลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดแผ่นดินไหวค่อนข้างแรง
ค่ะ
หกจุดสาม หรือถึง เจ็ด อย่างนี้ต้องเรียนว่า ความคิดของของเราที่อยากจะวิ่งออกนอกบ้านนั้นใช่ทุกคนอยากทุกคนคิดอยากออกแต่ผมผมผมตอบมาเลยนะว่า
ค่ะ
ไม่มีไม่มีใครหรอกที่จะวิ่งออกนอกบ้านได้สำเร็จในเวลานั้นนะครับ
อืม
เนื่องจากเราไม่สามารถยืนอยู่ได้นะครับ
อืม
อืม
สิ่งที่ควรจะทำก็คือก้ม หมอบลงกับพื้นนะครับ
ครับ
หมอบลงกับพื้นแล้วหาที่กำบังอย่างเช่นใต้โต๊ะนะครับ
ครับ
เพราะว่าของที่ยืนอยู่อย่างเช่นตู้ที่อยู่ริมฝาผนังโคมไฟที่อยู่ชั้นบนดูบนเพดานมีโอกาสสูงที่จะหล่นลงมาใส่เบื้องล่างซึ่งก็อาจจะเป็นหัวเราร่างกายเรานะครับเพราะฉะนั้นการหมอบเพื่อที่จะหมอบในที่ที่มีที่กำบังนะครับแล้วก็ใช้มือ
ครับ
ป้องกันคอของตัวเองนะครับ แล้วก็หาหาที่ยึดเกาะไว้อย่างเช่นขาโต๊ะหรือว่าเสาซึ่งมีที่กำบังนะครับก็แนะนำเรื่องการเราอาจจะใช้คำว่าหมอบป้องป้องกันนะครับแล้วก็เกาะหาที่ยึดไว้สักพักหนึ่งเมื่อสงบแล้วค่อยออกมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วหลายคนบอกว่าการทิ้งบ้านเรือนนะคะเวลาสมมุติว่ามีอีกแบบหนึ่งคะท่านผอคะถ้าท่านผอบอกว่ายังยังไม่เยอะเนี่ยควรจะวิ่งแต่ถ้าสมมติว่ายังน้อยๆควรจะวิ่งออกไปไกลที่สุดไหมคะเคยมีคู่มือเคยออกมาครั้งหนึ่ง
ไปในที่โล่งครับผมผมเรียน
ตอน ใช่ค่ะ
อืมครับ
ว่าไปในที่โล่ง
อ๋อค่ะ
ไปในที่โล่งแล้วก็ที่โล่งก็คือน่าน่าจะปลอดภัยแล้วไม่ไม่มีสิ่งปลูกสร้างสูงสูง
ครับ อืม
ที่มีรัศมีที่จะล้มมาหาตัวเราได้หรือไม่มีต้นไม้ใหญ่สูงสูงที่
คือ
ค่ะ
ครับ
รัศมีความสูงเขาอาจจะล้มหาตัวเราได้นะครับก็ให้ไกลจาก
อันนี้รวมไปถึงเสาไฟฟ้าอะไรด้วยไหมครับท่าน
รวมด้วยก็ดีเพราะว่าสิ่งที่สูงถ้าเขาล้มเนี่ยเขาก็ดูรัศมีการล้มความสูงของเขาถึงตัวเราไหมถ้าถึงลบไปอีกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ท่านผอคะคำถามสุดท้ายค่ะตอนนี้ที่แม่สวยเป็นยังไงบ้างคะการใช้ชีวิตประชาชนอยากให้ประชาชนใช้ชีวิตยังไงหรือว่า ไม่ได้มีอะไรน่าตระหนกมาก อยากให้ท่านได้บอกเป็นทางการหน่อยค่ะ
แม่สวยวันนี้นะครับแผ่นดินแผ่นดินไหวตามมาหรือ
ค่ะ
after shock สี่จุดแปด ก็ถือว่าแรงในรอบ พันกว่าครั้งในที่ที่ที่เกิดตั้งแต่วันที่ห้าพฤษภาคมนะครับแต่ถามว่าจะให้ความมั่นใจพี่น้องประชาชนอย่างไรต้องเรียนว่าทางราชการเรานะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยาทาง กรมทรัพยากรธรณีหรือทางศูนย์เตือนภัยแห่งชาติก็มีการติดตามเฝ้าวัดระดับความสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ให้ข้อมูลกันนะครับแม้ว่าเราจะเตือนไม่ได้บอกว่าวินาทีไหนจะสั่นแต่ว่าเราก็พยายามตามแล้วก็ในเรื่องของการพัฒนาระบบการช่วยเหลือการ
ค่ะ ค่ะ
เตรียมรับมืออย่างไรเนี่ยทางราชการก็ได้ได้พัฒนาไปเยอะแล้วก็ได้ซักซ้อมประชาชนไปค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ
ค่ะท่านผอคะสายด่วนล่ะคะ
อย่างไรก็เพื่อความมั่นใจนะครับ
สายด่วน
ถึงแม้มีเหตุเกิดขึ้นทางราชการพร้อมเข้าช่วยเหลือท่านทันทีครับ
ค่ะสายด่วนของปภล่ะคะท่านผอคะ
ครับ
หนึ่งเจ็ดแปดสี่ครับ
หนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
สี่ชั่วโมงครับโทรได้ทั่วประเทศครับ
นะคะ ค่ะท่านผอคะขอบพระคุณนะคะ
อ้าวโอเค ขอบคุณครับ
ครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะท่านผอนิรัตน์พงศิทธิถาวรนะคะผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยนะคะท่านบอกแล้วนะคะว่าหนึ่งเจ็ดแปดสี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะอาจารย์
ครับผม
ก็แปลว่าถ้าสมมติว่าใครที่ได้รับแรงสั่นสะเทือนนะหรือว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็โทรหาปภก่อน
ครับ ครับผมและท่านบอกไม่ต้องเป็นห่วงเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจริง
ค่ะ
สมมุติว่าถ้าอยู่ในจังหวัดไหนกด หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ไปไม่มีใครรับเนี่ยมันจะถูกโอนกลับเข้ามาที่
ส่วนกลาง
ศูนย์กลางครับผมแล้วก็จะมีการติดต่อไปสู่เจ้าหน้าที่ต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ แน่นอนนะคะว่าโทรได้นะคะแล้วก็โทรติดแน่นอนนะคะแล้วก็เรื่องถึงแน่นอนนะคะท่านผอฝากบอกไว้นอกจากนี้เองค่ะเราก็ต้องมีการสอบถามนะคะกรมทรัพยากรธรณีธรณีวิทยาอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ารอยเลื่อนมีอะไรบ้าง
ครับผม แล้วก็อยู่ที่ไหนบ้างครับผม
นะคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวเราก็ต้องมีการสอบถามแต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ